สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ช่วงแรกเปิดมาวันแรกของต้นสัปดาห์แบบนี้ มิ้งมีข่าวเด็ดของซุปตาดาวดังมากมาย ไม่เชื่อจัดให้เลยณบัดนาว
ซุปตาอัมพัชราภาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดของตัวเองทั้งทีหวานใจสุด love ไฮโซหนุ่มแอมพิธานก็ตามมาให้กำลังใจแบบไม่ห่างตามที่คาดไว้แม่งานเนี้ยเห็นว่าเพิ่งผ่านวันเกิดหนุ่มแอมมาหมาดๆซะด้วยพอถามอ้ำถึงได้รู้ว่ามีของขวัญเป็นชุดสูทให้หนุ่มแอมจ้า
ก็เป็นสูทค่ะเขาอยากได้สูทเขาชอบแบบนี้อยู่แล้วเราก็เออเออเออไม่ไม่รู้จะซื้ออะไรให้คนที่เขามีอะนะคะก็ซื้อที่เขากำลังอยากจะซื้อพอดีอะไรเงี้ยไปสิงคโปร์ค่ะใกล้ๆค่ะเพราะมันใกล้ค่ะ <laughs> แล้วแอมเขาไปคุยงานวันหนึ่งก็เลยไหนๆไปแล้วก็เลยไปที่นี่ค่ะ
ฟากพระนาง เอ็น วาย ยังคงปวดเศียรเวียนเกล้ากับกรณีแฟนคลับหมางใจกับผู้กำกับที่เคารพอย่างป้าแจ๋วแบบไม่มีใครยอมลดราวาศอกเฮ้อพอเจอณเดชน์ยาย่าพร้อมกันเจ้าตัวก็ได้แต่พูดว่า
จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยครับป้าแจ๋วเราก็เคารพนะเราก็เหมือนเดิมกับป้าแจ๋วแฟนคลับเราก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรฮะรับรู้นะฮะแล้วก็เห็นว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็นิ่งๆไปนะครับผม
แม่จบเรื่องแฟนคลับ เอ็น วาย มาต่อกับข่าวพระเอกรุ่นน้องเจมส์จิรายุที่เกี่ยวข้องกับหนุ่มณเดชน์ซะด้วยเมื่อมีข่าวมาว่าถ้ามีแบรี่ณเดชน์ที่ไหนงานนั้นต้องไม่มีลิงน้อยเจมส์จิรายุที่นั่นอย่างกรณีคอนเสิร์ตหล่อมากๆที่หลายคนจับตาว่างานนี้ทำไมถึงไม่มีหนุ่มแบรี่มาร่วมแจมด้วยทั้งๆที่ไม่น่าจะหลุดโผรายชื่อหืมข่าวนี้มีมูลหรือเปล่าเจมส์จิจ้าเคลียร์ด่วน
โอ้ยคงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเรื่องทั้งหมดนี่ก็เป็นเรื่องของทางทางของสถานีทางทางของผู้จัดงานก็เป็นคนจัดเอาอะไรเงี้ยครับก็อย่าจับมาเกาเหลาเลยครับเพราะว่าเราเบื้องลึกเบื้องหลังก็ไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วครับ
อะอะอย่าเพิ่งบอกนะคะว่าไม่จุใจ เพราะช่วงหน้ามิ้งมี standby ไว้เพียบ
ก็ดีที่เราจะได้กลับมาเจอกันบ้าง
อืมเราก็ยังไม่รู้อะไรข้อเท็จจริงจริงๆอะค่ะ
กระจายข่าวโดยรองเท้าโมโนโบแทมมี่สอง
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอ งานนี้จะกลับมาเป็นเพื่อนรักสุงสิงกันเหมือนเดิมได้ไหมพี่โยยศวดีเขามีคำตอบให้แล้วค่ะ
ยังคงกักคำตอบแบบชัดๆไว้ในงานแถลงข่าวเปิดตัวธุรกิจอาหารเสริมตัวใหม่ที่นางแบบก้านยาวโยยศวดีจะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้กับสาเหตุแตกหักแบบไม่มองหน้ากันกับเพื่อนซีบีน้ำทิพย์ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้รู้สึกลำบากใจที่ต้องร่วมงานเดินแบบบนแคทวอล์กเดียวกับสาวบี
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพูดรวมทีเดียวนะ เพราะว่าหลายๆสื่อก็จะได้ไม่ต้องพูดกันหลายๆรอบ ใครจะแฉอะไรโยโย่ไม่ว่า แต่วิธีที่เราทำคือเราทำแบบผู้ใหญ่ มีเหตุผลในฐานะคนลงทุนและคนทำธุรกิจ เราต้องชี้แจงให้คนได้รู้ความจริง อันนี้คือสิ่งที่ต้องการ
ไม่สบายใจไหมเราเป็นเพื่อนกันมานานอยู่ก็แบบเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา
อืมมันต้องมีนิดนึงนะ มีนิดนึงอย่างเนี้ยทำ Elle Fashion Week อยู่ก็ยอมรับว่าอึดอัดใจ มาก แต่ก็เป็นผู้ใหญ่นะ เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้
ย้อนลำบากใจเรื่องบีด้านพระเอกปากแดงอ้ำอธิชาติเองไม่รู้ลำบากใจเรื่องรักสามเศร้ากับนางเอกในจอสาวเบลล่ารานีหรือเปล่าถึงขนาด unfollow Instagram สาวเบลล่าและไม่ติดต่อกันอีกเลยหลังถ่ายทำละครจบแถมยังเอาใจภรรยาสาวนัทด้วยการพาไปสมานขาเตียงที่ประเทศญี่ปุ่นในกลางเดือนนี้
ก็ไปครับก็จะไปกันเป็นครอบครัวใหญ่อะครับก็จะมี เอ่อน้องผมญาติคุณนัทอะไรเงี้ยก็จะไปกันเยอะครับ
ไปนานเท่าไหร่คะพี่
ก็ประมาณสิบวันครับ
ในงานเดียวกันสาวกัจจังก็ประกาศชัดว่าจะไม่ขอยุ่งหรือตอบเรื่องอดีตหวานใจโดมปกรณ์ลำอีกเพราะว่าได้เคลียร์จบไปแล้วแต่ก็ไม่วายโดนจับตามองว่าตอนนี้กิ๊กกักอยู่กับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธตามสเต็ปว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน
ก็เรื่อยๆค่ะช่วงนี้เราแบบละครอะไรก็เข้ามาเยอะเราก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสตรงนี้ค่ะใช้ชีวิตยังไม่ทันเลยค่ะโสดสนิทโสดสนิทจีบได้
สืบเสาะกันจนรู้ว่าหนุ่มที่มีรอยสักที่นางเอกมากกี้ราศีเดินควงกลางห้างนั้นคือไฮโซทายาทห้างดังหนุ่มป๊อกเอมากกี้จ๋าไฮโซป๊อกใช่หนุ่มที่มาวินนะเปล่าเฉลยด่วน
กับกับป๊อกนี่คือเป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ ไปไหนมาไหนก็ส่วนมากไม่ได้ไปกันสองคนนะ เพราะว่าเราก็มีเพื่อนไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราเพื่อนเขาก็แล้วแต่ว่าใครจะว่าง
แต่ในข่าวมันดูเหมือนว่าเราสนิทสนมกันค่อนข้างมากคุณก็บอกเนี่ยแหละคือแฟนแฟน
ไม่ก็ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องที่แฟนคลับต้องผิดหวังกับเรื่องที่สมาชิกแก๊งล่มเอ้ยแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาต่อกันไม่ติดเหมือนเดิมแล้วเพราะมีข่าวว่ามีนิตยสารเล่มหนึ่งทาบทามให้มาถ่ายแบบร่วมกันแต่หนึ่งในแก๊งกลับปฏิเสธโอ้งานนี้คู่จิ้นพี่ใหญ่บอยมากกี้ว่าไงคะ
ก็คงคงจะติดที่คิวจริงๆแหละเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่กลุ่มยังมีอยู่เหมือนเดิมไหมครับหรือว่าก็ยังแตกไปเหมือนตั้งแต่ที่
<laughs> คือไอ้กลุ่มอะเหมือนเดิมเราก็ยังเหมือนเดิมแบบว่าความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรแต่ว่าแค่ถ้าถ้าคนถามถึงกรุ๊ปไลน์ก็
ก็ไม่ไม่
ยังยังยังไม่ได้มีเดี๋ยวคงเดี๋ยวคงกลับมาแหละ
หนึ่งในสมาชิกแก๊งล่มหมากปรินก็ออกมาปฏิเสธเช่นกันพร้อมกับเผยว่าถ้ามีติดต่อให้แก๊งในตำนานมารวมตัวถ่ายแบบร่วมกันตัวเองก็พร้อม say yes แน่นอน
ยินดีครับก็ดีที่จะเราจะได้กลับมาเจอกันบ้างเพราะว่าช่วงหลังๆนี้เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยแล้วต่างคนก็ต่างทำงานแต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกที ผมว่าน่าจะสนุกดี
ซึ่งประเด็นนี้ก็ไม่จบง่ายๆ เมื่อได้เจาะลึกลงไปว่าแท้ที่จริงแล้วจะมีการรวมตัวสี่สาว มากกี้ ยาย่า คิมเบอร์รี่ และมิ้นท์ชาลิดา ไปถ่ายแบบร่วมกัน แต่คนที่ปฏิเสธก็คือสาวคิม เพราะว่ายังแหนงใจกับสาวมิ้นท์ไม่อยากร่วมเฟรมด้วย แม่สาวมิ้นท์ได้ยินแล้วจี๊ดไหมคะ
ก็ได้ยินมาค่ะ แต่ว่าส่วนตัวมินก็คือยินดีร่วมงานกับใครก็ได้ค่ะ
แต่จริงๆมีเขามาติดต่อมิ้นให้
อ๋อ มีค่ะ มีติดต่อมาทางพี่เหมียวค่ะ มินไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทางหนังสือทางหนังสือก็จะรู้ว่าเราโอเครับค่ะ
อย่างพอทางนู้นเขาปฏิเสธเราเองแบบเสียใจหรืออะไรยังไงไหม
อืมเราก็ยังไม่รู้อะไรข้อเท็จจริงจริงอะค่ะ แล้วก็ยังไม่ตัดสินอะไรดีกว่า
ด้านสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์เองก็แฮปปี้รับงานคู่กับเพื่อนซี้อย่างสาวมินพีชยาเหมือนกัน แต่ก็ไม่วายโดนข่าวมาว่าที่ทั้งคู่มักจะรับงานเป็นคู่เพื่อนซี้ก็เพราะเรียกกระแสจากแฟนคลับ
คือถ่ายเป็นแพ็คคู่พอสนิทกันก็ก็เป็นแบบนั้นค่ะ จริง ๆ ก็ดีใจเราก็ได้ทำงานแบบว่าหลากหลายกันไปเนาะทำงานคนเดียวมาก ๆ ก็เบื่อค่ะ มีเพื่อนไปด้วยก็ดีค่ะ
ปิดท้ายเบรกกับ วี วี ไอ พี คืนนี้ที่สองพิธีกรสุดเลิศพี่หนูแหม่มและพี่หนูคิมขอเชิญอาจารย์ลักษณ์บุกมาเผยตำนานลี้ลับของพญานาค โดยมีพระเอกหนุ่มอาร์ตพศุตม์และพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภา มาร่วมเผยประสบการณ์เคยเจอดีกับตัวมาแล้ว พร้อมกับเผยถึงความเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับพญานาค ส่วนมดดำก็เคยออกปากท้าทายจนเกือบตาย พร้อมกับตะลึงกับของสะสมเครื่องรางของขลังที่ใช้บูชาพญานาคที่มาให้ดูกันเต็มๆใน วี วี ไอ พี คืนนี้ สี่ทุ่มสี่สิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
รอเดี๋ยวเดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามีสองคอนเสิร์ตต่างแนวอู้
น้ำผลไม้ผสมเนื้อส้มตราดีโดเพาชี
วันนี้มิ้งมีสองคอนเสิร์ตให้กับสาวกชาวร็อก และสาวกเคป๊อปเกาหลี ให้กรี๊ดกันสนั่นไปเลยค่ะ
พูดเลยมันสุดๆ เอาใจสาวกเคป๊อปเกาหลีไปแบบเต็มๆ กับคอนเสิร์ต ทู พี เอ็ม World Tour Go Crazy in Bangkok ที่งานนี้บอยแบนด์จากแดนกิมจิ ทู พี เอ็ม และหนุ่มนิชคุณจากเมืองไทย จัดเต็มแดนกระจาย เสิร์ฟความสุขทำเอาแฟนๆ ส่งเสียงกรี๊ดดังสนั่น Impact Arena เมืองทองธานี ก่อนจะทิ้งท้ายส่งคำหวานอ้อนแฟนๆ ชาวไทยว่า ถ้ามีโอกาสจะกลับมาแน่นอน เจอแบบนี้เข้าไปสาวๆ ไทยฟินแลนด์เบย คอนเสิร์ตเกาหลีที่ว่ามันแล้วมาเจอวงนี้ของไทย พูดเลยว่ายิ่งทวีความมันแบบเวอร์ๆก็แหมพี่ตูนขอนำวงบอดี้สแลมมาสร้างความสนุกกับปรากฏการณ์ดัมมชาติ ซึ่งเปิดฉากเป็นครั้งแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรี เรียกว่าขนเพลงดังในอัลบั้มนี้มาโชว์จนล้นเวที แต่งานนี้ก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มกลับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อมีสายฟ้าพาดลงมาที่ร่มของหนุ่มตูน ระหว่างเตรียมความพร้อมอยู่บนเวที เรียกว่าเฉียดตายอย่างปาฏิหาริย์งานนี้สาวกบอดี้สแลมหายห่วงได้เลยค่ะ
กรี๊ดมันสนั่นเวทีแล้ว ก็มาหัวเราะส่งท้ายให้สนั่นจอกันบ้างเนาะ อะล้อเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้พุ่งตรงไปที่เจ็ดหนุ่มหล่อจากงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตหล่อมากๆ ที่บอกเลยว่าไฮไลท์เด็ดมันอยู่ตรงที่หนุ่มบอยกับหนุ่มกั้งลุกขึ้นมาเต้นประชันกันให้ได้เรียกเสียงกรี๊ดฟินฮาเวอร์กันทั้งห้าง
เออบอกแล้วครับเต้นได้ครับ พอเถอะไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนะ เนี่ยเหรอที่แกบอกแกจะไป featuring เขาอ่ะ
อันนี้เข้ามาสายเท่ไงผมมาสายฮา
จังหวะแกปสองมากเลยจังหวะแกปสองมากเลย
ขึ้นชื่อว่ามาร่วมเวทีทั้งทีเด็กบ้าน จี ที เอช ก็ไม่น้อยหน้าเขาออกสเต็ปแดนเรียกเสียงกรี๊ดฮ่าๆที่พูดเลยว่าถ้าไม่หล่อมากอย่าเผลอทำนะจ๊ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากเชียร์ไบทารา เครื่องประดับจากทอมดิกแอนด์แฮร์รี่ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ